สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้เรามาอยู่กับเกมที่มีชื่อว่า Pokemon Unite นะครับผม ซึ่งเกมนี้เป็นเกม ที่เปิดให้เล่นทางมือถือวันที่ 22 กันยายนนะครับ หรือก่อนวันลงคลิปนี้ 1 วันนะครับ โอเค เดี๋ยวผม เข้าเกมมาเลย ซึ่งเกมนี้จะเป็นเกมแนว MOBA นะครับ อันนี้ผมล็อกอินวันที่ 2 นะ ก็จะได้เป็น เจ้า Ninetales นะครับผม Aurora Ninetales โอเค เป็นตัว Attacker นะครับ โอเค สำหรับผู้เล่นใหม่เนี่ย จะมี ตัวละครที่แจกฟรีนะครับผม ก็คือ มันจะให้เลือก 1 ตัวจาก 5 ตัวที่เขาให้เลือกนะครับ 5 ตัวก็จะเป็น 5 ตำแหน่งเลย อันแรกครับผมเป็น Support ก็คือ Eldegoss ก็คือทานตะวันนั่นเอง ต่อมาเป็น สายสมดุลครับ ก็จะให้เลือกเป็น Lizardon Attacker จะเป็น Pikachu Defender ก็จะเป็น Snorlax หรือว่า Kabuteron แล้วก็ สาย Speed ก็จะเป็น Talonflame หรือนกแดงนั่นเอง ก็คือ สาย speed เนี่ยมันจะเป็นสายที่เข้าป่านะครับผม ก็คือเกมนี้มันจะมีอยู่ทั้งหมดประมาณ 3-4 ตำแหน่งเนี่ยแหละ ในเกมที่ หน้าที่แตกต่างกัน ครับผม โอเค แล้วมันก็จะมีทริคเล็กๆน้อยๆนะครับผม จากคนที่ไม่อยากได้ 5 ตัวที่เขาให้เลือกเนี่ย ก็คือ ให้มาในส่วนของตรงไหนนะ ตรงนี้หรือเปล่า ไม่ใช่ เดี๋ยวผมหากันนะ โอเค อยู่ในส่วนของน่าจะแถวๆนี้แหละ โอเค ให้เลือกเป็นปิกาจูนะครับ ถ้าคนที่ไม่อยากได้ 5 ตัวที่เขาให้เลือกนะ แล้วทีนี้เขาก็จะมาแจก พิกาชูฟรีอีก ซึ่งถ้าเรารับพิกาชูฟรีตัวเนี้ย เราจะได้เหรียญมาทดแทน 8,000 เหรียญ ซึ่งก็คือเราจะสามารถ ไปซื้อตัวละครที่เราอยากเล่นได้นะครับผม เป็น 8,000 8,000 มี 6 10,000 ก็พวกนี้นะครับ ส่วนใหญ่ตัวที่เขาแจกฟรีจะเป็น 6,000 เหรียญนะครับ แล้วในส่วนของ เกโคงะหรือว่ากบนินจา ก็จะเป็นตัวแจกฟรีนะครับในวันที่ 14 ล็อกอินวันที่ 14 แล้วก็ เอสเบิร์นก็จะแจกเหมือนกันนะครับผม เจ้าตัวเอสเบิร์นเนี่ยก็เก่งมากๆเหมือนกัน โอเค เดี๋ยวอธิบายกติกาการเล่นในเกมก่อนนะครับ ก็คือ ทั้งสองฝ่ายเนี่ยจะมีตัวละครทั้งหมด 5 ตัว แล้วก็จะให้ฟาร์มป่าฟาร์มป่าฟาร์มป่า หรือว่าฆ่าอีกฝั่งเพื่อแย่งลูกบอลมานะครับ ไอ้ลูกบอลเนี้ย ก็จะ สามารถไปใส่ในห่วงของ ทีมอีกฝั่งได้นะครับ ถ้า ใส่ครบแล้วเนี่ย ห่วงของอีกฝั่งก็จะแตกไปนะครับ และถ้า แตกหมด ถ้าห่วงของอีกฝั่งแตกหมดทุกอันเนี่ย ทีมเราก็จะเป็นฝ่ายชนะนะครับ หรือ ในเกมเนี่ยเขาจะให้เวลามาทั้งหมด 10 นาที ถ้า ป้อมยังไม่แตก ถ้าป้อมยังไม่แตกทั้งสองฝ่าย ยังแตกไม่หมดเนี่ย แล้วเวลาหมดมันจะนับแต้มรวม จากที่ลูกบอลที่เราใส่ไปได้ ประมาณนั้นครับผม โอเค งั้น เดี๋ยวผมไปเล่นให้ดูกันก่อนเลย อันนี้ก็เหมือนจะลงแรงได้แล้วนะครับ แต่เดี๋ยวผมมากดโหมด ธรรมดาให้ดูก่อนนะครับผม ไปเลย โอเค เดี๋ยวผมจะเล่นเป็น พิคาชูนะครับผม เป็นตัวเมนของ โปเกมอนเลย เป็นตัวที่หลายๆคนรู้จัก โอเค พิคาจูเนี่ยจะเป็นสาย Attacker นะครับ เป็นตัวยืนเล่น ส่วนตัว Speeder มันจะเป็น ฟาร์มนะครับ Speeder สิ <laughs> โอเค ตำแหน่ง ที่ balance กันเนี่ย จะมี Attacker 2 ตัว Speeder 1 ตัว แล้วก็ Defense 1 ตัว แล้วก็ Support อีก 1 ตัวครับ ก็จะเป็น 5 ตัวพอดีนะ ในส่วนของปิกาจูก็จะเป็นตัว Attacker ที่เก่งมากๆเลยนะครับ ที่เก่งระดับต้นๆเลย เป็นตัวแจกฟรีที่ดี เดี๋ยวเรารอโหลดแป๊บนึงนะครับผม อันนี้ผมก็พอเล่น ไปคร่าวๆบ้างแหละ ก็อยากให้ทุกคน มาลองเล่นกันดูนะครับผม ถือว่าเป็นเกม มือถือแบบใหม่นะครับ เป็นเกมใหม่ พูดผิด โอเคมาแล้ว งั้นเวลาจำกัดก็จะเป็น 10 นาทีนะครับ เอาอัพ skill 1ก่อนเลย เราก็จะตี เจ้าตัวลิงน้อยเนี่ย เพื่อเก็บเลเวลนะครับ เก็บเลเวลไปอัพ skill ต่อนะ สำหรับเกมนี้จะไม่มี creep ในเลนเหมือน RV นะครับ เราต้องมา ตีแบบนี้แทนนะ อันนี้ก็คือห่วงของทีมเรานะครับ ตีก่อนเลย โอเค แล้วได้ skill 2มาแล้วนะครับ สำหรับตัวปิกาจูเนี่ยผมชอบ skill 2ที่สุดเลยนะ เพราะมันสามารถ ล็อกศัตรูได้ยังไงล่ะ แต่ศัตรูก็ยังตีเราได้นะ เฮ้ยเขาไม่ต้องสีแล้วอะ มุดมุด เดี๋ยวฟาร์มก่อน เฮ้ยเพื่อนมีประเด็น มาแล้วเพื่อนมาช่วยแล้ว เอาเพื่อนตาย เอื้อ ขอโทษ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 โอ้โห มาเก็บ2นะฮะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราอัพ Thunder skill ก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับผมสำหรับตัวที่ เดี๋ยว เฮ้ย skill 2ไม่ถึง เดี๋ยวต้องไปบนต่อ สำหรับตัวที่มีวิวัฒนาการล่างเนี่ยเขาก็จะวิวัฒนาการล่างตามเลเวลนะครับ ตอนนี้ผมมี ลูกบอลอยู่ 12 ลูกนะครับ สังเกตจาก ตรงนี้ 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 เดี๋ยวเรารอจังหวะที่ อีกฝั่งตายหรือว่า ไม่อยู่ตรงเลนนะครับ เดี๋ยวเราแอบ เฮ้ยเขาป้องกันอยู่อะ ทำเกมนี้ผมก็ยังเล่น ได้ไม่ชำนาญมากนะครับ ยังไม่ค่อยคุ้นชินเท่าไหร่ ไป โอเค บวกไหมเพื่อน ล็อก ตีตีตี เรียบร้อย KO เดี๋ยวหยอดเลยครับ กดค้างนะครับผม แล้วก็ ปอง แล้วถ้าขอบสีม่วงเต็มเมื่อไหร่ ทีมเราก็จะ เอ้ย ห่วงของเขาก็จะแตกทันทีนะครับ นี่ อันนี้เดี๋ยวเราไปหยอดเพิ่ม แต่อีกฝ่ายก็สามารถขัดได้นะครับผม ขัดการ ใส่ลูกบอลของเราได้ เนี่ยเราก็ตี monster เพื่อเก็บลูกบอลแล้วก็เอามาใส่ต่อ แต่เวลาใส่ต้องระวังนะครับ กันอีกฝั่ง มาขัดเนาะ เขาเวล8เร็วจัง ในส่วนของตรงนี้ก็จะมี โรตอมนะครับเป็นบอส เราก็ต้องตี เฮ้ย แต่ตีระวังด้วยนะครับ เพราะมันอยู่ตรงกลางเลนเลยนะ เดี๋ยวอีกฝั่งจะมาแจม เองก็โหดเกิน เฮ้ยเหมือนเขากดอันติเลย เขาเวล9แล้วเร็วจัง เดี๋ยวเรา กดโจมตีนะครับเพื่อขัดเขา ไม่งั้นเขาจะไม่หยอด ข้างหลังเหมือนนัวมากเลยนะครับ นี่ ถ้าสมมติตีโรตอมตายแล้วเนี่ย โอ้ย หนีก่อนหนีก่อน ถ้าสมมติตีโรตอมตายแล้วเนี่ย โรตอมก็จะ เป็นพวกของอีกฝั่งเลย แล้วเขาก็จะ เดินไปไหนเนี่ย แล้วเขาก็จะมาตีเรานะ นี่เราหิวก่อน เฮ้ยทำไรอะ โอ้แตกแล้ว ไม่นะ เดี๋ยวเราต้องรีบหาอันติแล้วนะครับ ไม่งั้นเราสู้เขาไม่ได้เลย สักเวล9มั้งนะ เดินตามนี่เดี๋ยว เหมือนป้อมบนจะแตกแล้วนะครับผม อันนี้ผมเรียกเป็นป้อมนะ คุ้นชินกับ RV มากกว่า อุ้ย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  โดนซัด โดนซัด โอ้โห โอ้โห มันนัว มันนัว เหมือนว่าเราจะแตกกันหมดเลยนะฮะ เพื่อน <laughs> พอผ่าน ไปเรื่อยๆเนี่ย มันก็จะมีในส่วนของแท่นกระโดดมาให้เรานะครับ เราได้ในส่วนของอันติมาแล้วนะครับผม เดี๋ยวจะ ไปพังงาดข้างบนดีกว่า แป๊บหนึ่งนะเพื่อน เปียงปังเปียงปัง โอเค หลังจากที่บวกกันมานานแสนนาน โอ้ยโอ้ยลิซาดอนลิซาดอน ในส่วนของตัวโอ้ยโอ้ยโหเจ๋งเจ๋งเจ๋ง ในส่วนของตัว speedster เนี่ยจะมีเลเวลเยอะกว่าคนอื่นนะครับ อัพ skill 1มาแล้ว ทำอะไรเพื่อน skill 1แรงมากเลยนะครับผม เอ้ยลิซาดอนดัก ทำไรทำไรทำไร เหมือนจะมี fight กันอีกแล้วอะ fight ไม่หยุดเลยเกมนี้ ขี่หัวขี่หัว โอ้โกงโกงจัดลิซาดอน ลิซาดอน ulti แต่โกงจัด ตอนนี้ผมฆ่า1แล้วก็ assist 8นะครับ assist ก็คือช่วยเหลือ ดึง เก็บบอลเก็บบอล เอามีพัฒนาการ เก็บบอล ในส่วนของตัวปิกาจูเนี่ยมันจะไม่มี skill เคลื่อนที่นะครับผม เราไป ulti เอ้า หมดแล้ว โอ้ตีบอสก็ได้ เอ้ย มีคนมา มีคนมา มีคนมาแจม มีคนมาแจม ตายไหม เอ้า ไปไหนละ ขี่หัว ขี่หัว เอา สะบักสะบอม เฮ้ย มีคนหลอยข้างล่างเรา นี่เราต้องช่วยเพื่อนก่อน ว้าย ช่วยด้วย โอ้ย โห โดนผลักหมดเลย อย่าทำผมเลย แต่เรายังแลกได้อยู่นะ ทุกคนมีโปเกมอนที่ตัวเองชอบกันไหมครับ คอมเมนต์บอกผมหน่อยนะว่าชอบตัวอะไรกัน สำหรับตัวผมเป็น เจ้าแกงก้านะครับผม รู้สึกมัน อ้วนกลมดี ดึง ในส่วนของตรงกลางแมปเนี่ยจะเป็น ที่ของสปีดเตอร์นะครับ เอ้า จะหมดเวลาแล้ว น่าจะทำอะไรไม่ทัน <laughs> ไปตีคลิปอยู่ลืมดูเวลา จบ ขี่หัว ขี่หัว เดี๋ยวมาสรุปผลคะแนนนะครับ แห้งนะครับเกมนี้ แห้งหรือเปล่า เอา โอเคครับผมก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ สำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ